สวัสดีครับ เจมาโตมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับ ชุดใหม่นะเป็นชุดหัวขาวอันใหม่ของผู้หญิงที่น่าจะถูกตาต้องใจ สาวๆ Free Fire หลายๆคนเนื่องจากว่าเป็นหัวที่ ไม่มีเครื่องหัวให้รกเยอะมากมายนะครับเป็นหัวที่ค่อนข้างสวยงามนะแต่ว่าจะมาในกิจกรรมใหม่นะครับซึ่งมีการันตีนะครับกิจกรรมนี้มีการันตีแต่ว่าอาจจะเล่นแล้วงงนิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอธิบายแล้วก็ช่วยตั้งใจฟังกันด้วยนะครับไม่งั้นน้องจะเสียโอกาสนะครับเตือนไว้ก่อนนะเตือนไว้ก่อนนะถ้าเกิดเสียโอกาสไปนี่ราคาน้องอาจจะแบบโอ้ ราคาพุ่งนะ แอบดูอยู่ ว่าราคาจะพุ่งไปเท่าไหร่ เนี่ย ราคาจะ ต้องจ่ายเพิ่มอีกแบบ หลายร้อยเพชรเลยนะครับถ้าเกิดไม่ฟังดีๆโอเคนอกจากตัว ชุดใหม่แล้วเนี่ยเราก็ยังมีชุดเก่ากลับมาด้วยนะครับรวมไปถึงของเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ามังกร ชมพูนะครับเป็นกระเป๋ากีตาร์สีเขียวอะไรพวกนั้นนะซึ่งตัวนั้นขอไม่รีวิวให้ดูละกันสิ่งที่จะรีวิวให้ดูก็จะมี2อันนะตัวแรกก็จะเป็นชุดตัวนี้แหละนะครับเป็นชุดพี่ลิงนะ ใครที่อิจฉาผู้หญิงนะมีรองเท้าหมีผู้ชายก็มีรองเท้าลิงนะความจริงผู้ชายมีรองเท้ากระต่ายอันนึงที่น่ารักด้วยนะครับทำไมไม่ฮิตกันก็ไม่รู้อ่ะโอเคสำหรับชุดนี้นะครับมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หน้ากากพร้อมกับหัวนะความจริงชอบหน้ากากกับรองเท้ามากเลยนะสำหรับเซตนี้หมุนให้ดูก่อน ความจริงคนไทยเป็นคนที่ชอบแบบ อะไรฮาๆนะ หน้ากากของชุดนี้ก็ใช่ย่อยนะบอกเลย มาดูทีละส่วนกันก่อนดีกว่านะครับส่วนแรกเป็นส่วนเสื้อนะครับเสื้อก็จะเป็นเสื้อแบบแนวแบบ แก๊งสเตอร์นะครับตัวนี้เป็นเสื้อหนังนะข้างหลังมีลายลิงแล้วก็มีห้อยระเบิดไว้ที่คอไม่รู้ว่าห้อยไว้ทำไมนะครับไม่กลัวตายหรืออย่างไรนะ ตัวนี้ ส่วนรองเท้านะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นรองเท้า ลิงนะลิงปิดตาลิงปิดหู ขาดลิงปิดปากอันหนึ่งนะจะได้ครบ3ลิงละ รองเท้าลิงก็น่ารักนะครับแล้วก็บอกกันว่าผู้ชายมีรองเท้าน่ารักน่ารักเยอะนะความจริงอะอยู่ไหนวะ หาก่อน หาไม่เจอก็จะไม่โชว์ รองเท้าลิงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอันนี้มีรองเท้ากระต่ายตัวนี้เห็นไหมน่ารักจะตายเนี่ย ไม่ฮิตรองเท้าหมีแล้วก็แบบอยากได้รองเท้าหมีผู้ชายได้รองเท้าหมีผู้ชายโอ้ผู้ชายมีรองเท้ากระต่ายน่ารักจะตายดูสิ นะมีรองเท้าลิงด้วยดูสิก็ สำหรับชุดนี้นะต่อมาอีก2ส่วนนะครับอีก2ส่วนก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนเสื้อแล้วก็ส่วน ไม่ใช่เสื้อส่วนกางเกงแล้วก็หัว นี่เอฟเฟกต์มันเวอร์วังอลังการเป็นนิดขอเปลี่ยนหน่อย นะโอเค ส่วนกางเกงนะกางเกงก็เป็นกางเกงแบบกางเกงยีนนะมีสนับเข่าสองข้างแล้วก็มีเงินเต็มไปหมดเลยนะใครจนๆก็ซื้อชุดนี้ไปนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่า จริงๆเราก็ไม่จนนะเราก็มีตังค์เนอะเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะถึงความจริงเราจะไม่มีตังค์ก็ตามนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับ part สุดท้ายก็จะเป็น part หัวลิงนะหัวที่เป็นหัวเลยนะครับลิงเนี่ยเท่จะตายน่ารักจะตายกวนตีนจะตายใครอยากได้นะครับก็จัดไปนะสำหรับชุดนี้ ชอบเท่ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดที่เป็นชุด
Competition?
ใหม่
I am the competition.
นะ ปั้งสวยงามนี่สวยงามขนาดไหนนะชุดนี้นะเป็นชุดที่มีชื่อว่า
La la la.
Blood Buster นะครับซึ่งสามารถซ่อนกระเป๋าได้นะตัวเสื้อเนี่ย Blood Buster ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ผ้าปิดปากต้องบอกเลยว่าสวยทั้งชุดเลยนะครับสวยทั้งชุดเลยทุกส่วนเลยนี่ หมุนให้ดู นี่หัวขาวพร้อมโบน่ารัก ป๊าบอีกหนึ่งรอบ มา เปลี่ยนให้ดูทีละชิ้นบ้างนะครับเปลี่ยนให้ดูทีละชิ้นบ้าง หัวขาวอันเก่าที่ใช้กันช่วงนี้ก็จะเป็นหัวขาว ขั้นสูงใช่ไหม หัวขาวขั้นสูงใช่ไหม อยู่ไหนวะ เอาขั้นสูงตอนนี้มันเป็นขั้นสีม่วง ก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมขาวชมพู ตอนนี้เครื่องหัวมันจะใหญ่ๆหน่อยนะ มาเปลี่ยนให้ดูทีละส่วนนะครับ เอาชุดใดเดียว นี่ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้า โอเค part แรกเอาเป็น part หน้ากากก่อนแล้วกันนะครับหน้ากากก็เป็นหน้ากากธรรมดานะมีแต่งลายนิดหน่อยสีเงิน มีรูด้วยนะครับเป็นหน้ากากที่มีรูนะ ไวรัลเชื้อโอไมครอนหลอก ส่วนตัวกางเกงกระโปรงนะครับกระโปรงแล้วกันพร้อมกับถุงน่องนี่สวยงามนะมีชายผ้าข้างหลังด้วยพลิ้วไป พลิ้วไปนะ ส่วนข้างหน้าเป็นกระโปรงนะครับสวยนะครับน่ารักนะ ความจริงก็ใส่กับชุดอื่นก็ได้นะกระโปรงตัวนี้เท่จะตาย สวยๆเลิศๆเชิดๆไป อยู่ไหนอะ นะเห็นไหม เท่ๆสวยๆนะครับตัวนี้ ส่วน part ที่เหลือนะครับ ขอ เปลี่ยนให้ดู ทีละส่วน มา part แรกนะเป็น part ทรงผมอย่างที่บอกไปว่านี้เป็นทรงผมขาวอันใหม่นะสีเงินอันใหม่ของผู้หญิงนะครับซึ่งสวยมากๆนะครับ มีโบอยู่ข้างหลังเป็นโบสีแดงนะครับแล้วก็ไม่มีเครื่องหัวให้เห็นยุ่งยาก เละเทะเลอะเทอะอยู่ข้างหน้าเห็นไหมนะโล่งๆตรงนี้โล่งๆไปนะครับน่ารักน่ารักนะ ส่วนตัวเสื้อนะครับเสื้อก็สวยดีนะเป็นเสื้อที่ข้างในจะเป็นชุดรัดรูปนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมอยู่ด้านหลังด้วย ครับและ part สุดท้ายก็เป็นรองเท้านะครับรองเท้าตัวนี้ สีดำ สวยมากๆนะครับสำหรับทรงผมนะใครอยากได้ก็
Keep climbing those scales.
ต้องโดนแล้วแหละนะสำหรับทรงผมอันนี้นะซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆตู้สุ่ม 8 ทีนะครับแต่ว่ามันจะมีความต่างอยู่ที่ว่าความจริงมันเหมือนร้านค้าโมโคมากกว่านะครับเหมือนร้านค้าโมโคมากกว่ามันจะมีความต่างอยู่ที่ว่าเราสุ่มแค่ 6 ทีนะครับเหมือนร้านค้าโมโคแล้วเราเลือกได้ว่าเราจะสุ่มแบบ เอาของ1ชิ้นหรือ2ชิ้นคือตอนที่น้องเข้าไปมันจะมีของอยู่ข้างบนกับข้างล่างนะครับน้องสามารถเลือกได้ว่าจะสุ่มแต่ข้างบนหรือจะสุ่มแต่ข้างล่างหรือจะสุ่มเอาของหมดเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับซึ่งราคาก็จะต่างกันนะถ้าเกิดน้องสุ่มข้างบนอย่างเดียวหรือข้างล่างอย่างเดียวราคาจะถูกหน่อยถ้าน้องสุ่มข้างบนหมดไปแล้วแล้วค่อยสุ่มข้างล่างราคาจะแพงมากแต่ว่าถ้าน้องสุ่มข้างบนกับข้างล่างพร้อมกันเนี่ยราคาจะถูกกว่า ตัวสุ่มแบบแยกข้างบนทีหนึ่งข้างล่างทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะว่าเราอยากสุ่มแบบไหน ถ้าเราจะสุ่มแบบครั้งเดียวนะครั้งเดียวแบบแถวเดียวเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่9เพชร49เพชร149 249 599แล้วก็799นะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยจะ 1,854 เพชรนะครับสำหรับแถวเดียวข้างบนหรือข้างล่างนะถ้าน้องสุ่มแล้วแถวเดียวข้างบนน้องอยากไปสุ่มอีกแถวนึงข้างล่างต่อก็ได้ก็คูณ2ไปจะกลายเป็น 3,600 เพราะฉะนั้นมันจะแพงถูกไหมครับมันเลยมีอีกวิธีหนึ่งถ้าน้องอยากสุ่มแบบเอาของวัน2อันคือบนด้วยล่างด้วยเนี่ยราคามันจะอยู่ที่19 69 249 399 999แล้วก็1099ก็คือทั้งบนและล่างรวมกันเนี่ยจะอยู่ที่ 2,834 เพชรมันจะประหยัดไปประมาณ800กว่าเพชรนะครับ800กว่าเพชรเกือบ900เพชรเลยเพราะฉะนั้นเลือกเอาว่าอยากสุ่มแบบ แถวเดียวบนแถวเดียวล่างหรือจะสุ่มแบบคู่บนล่างนะแต่ไม่แนะนำให้สุ่มแบบแถวเดียวหมดแล้วค่อยไปสุ่มอีกแถวหนึ่งเพราะว่ามันจะแพงมากนะครับ ก็ ขอให้ได้ขอให้โดนในราคา9เพชรกันละกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ มาตอนเช้านะครับมาตอนเช้าโอ้ยแล้วก็กิจกรรมอยู่ตั้งแต่วันที่ลืมบอก วันที่16นะครับจนถึงวันที่22นะครับเป็นระยะเวลา7วันด้วยกันนะใครที่อยากได้ทรงผมสวยๆชุดสวยๆ
Keep climbing the
กระโปรงสวยๆเสื้อสวยๆแบบนี้ก็ 7 วันนะครับ
I'll put a little beat into you.
7 วัน สำหรับวัน นี้ไปแล้วดีกว่านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม
Who's coming to my concert?
Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย